อย่าลืมกดไลค์ บอกแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
ซับสไครบ์
กด
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วย
นะคะ นะคะ น้องโฟร์โมสต์
ໝວກ.
ແມ່ນຫຍັງ? ບໍ່ໄດ້ແມ່ນ. ໂລກ.
ຮະ?
ໂລກ ນີ້ໂລກ.
ເອີ ໂລກ.
ໃສນ້ອງນະ?
ຮະ?
ໃສນ້ອງນະ? ເອົານ້ອງມາເບິ່ງດູ. น้องตุ๊กตาเธออะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ເຂົ້າມາເບິ່ງເອື້ອຍ. ສວຍຫຼາຍ ສວຍຫຼາຍບໍ່ດູ?
ສວຍຫຼາຍ.
ໄປໃສ? ໄປໃສ?
ຈະໄປໄຖ.
ໂອ້ຍ ມັນຢາກລອບ.
ໄປໄຖ.
ໃຜໃຫ້ກິນ? ກະລີດ້ວຍ. เช็ดปากหน่อย เช็ดปากหน่อย เอา เช็ดดีๆ โอ้ย อย่า อย่า ดูน้องหน่อย ดูน้องหน่อยค่ะ
แปรงผม
ຍິງແຂ້ວດູ ຍິງແຂ້ວດູ. ຟັນສວຍຢູ່ບໍ່? ແປງຟັນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ມື້ນີ້ແປງຟັນຫຼືຍັງ? เช็ดปาก ເຊັດປາກແດ່. ນີ້ ເຊັດປາກກ່ອນ. ເປັນຫຍັງອະ? ອັດຄລິບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຂຶ້ນໃສ່ລູກ.
ເອີ ເບິ່ງຊິໃຫ້ເຮັດໃຫ້. ນີ້ບາດນີ້ ຢ່າຈັບອັນນີ້. ເອີ ເລ່ນໄດ້ໄໝ? ເລ່ນກ້ອງໄດ້ໄໝ? ຫັ້ນ ຫັ້ນ. ຢືດກ້ອງອອກໄກໆບາດນີ້ ຢືດອອກບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຢືດອອກກ້ອງນະ. เออ สวัสดีค่ะได้ไหม สวัสดีค่ะได้ไหม <laughs> อ่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ຈ້າ ບາດນີ້ ເວົ້າໄດ້ແມ່ ເວົ້າກັບກ້ອງໄດ້ແມ່. วันนี้ไปไหนคะ เติมแก๊สค่ะ วันนี้มาเติมแก๊สค่ะ ເວົ້າດູ.
มาเติมแก๊สค่ะ
<laughs> วันนี้มาเติมแก๊สค่ะ ເວົ້າໃໝ່ດູ. วันนี้มาเติมแก๊สค่ะ ເວົ້າໄດ້ແມ່.
เติมแก๊สค่ะ เอ้ย
จะกลับหรือ
เติมแก๊สค่ะกำลังจะกลับค่ะ
มาดู มาไหม
ค่ะ
มาเติมแก๊สค่ะ อย่าจับใกล้สิ เต้นน้ำเต้นน้ำจ้าไปออกไกลๆเถอะเต้นมานี่ สู้หมองอันนี้มันนะอย่าสู้อันนี้มัน มาแม่ โบกมือใส่หน่อย โบกมือใส่อะไรจังไงสวัสดีด้วย โบกมือใส่ เร็ว โบกมือใส่อะไร มันบังกล้องไหมมือบังกล้องไหมมีกล้องอยู่นี่เบิ้งอยู่นี่ เออ <laughs> สวัสดีได้ไหม บ๊ายบายเอาโบกมือเนี่ย
บ๊ายบาย
โบกมือใส่กล้อง จะกลับแล้วค่ะ เอามืออันนี้มันปิดจับแบบนี้ จับแบบนี้เบิ้งสิมอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้า บ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหม จะกลับแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ว่าไหม กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์บอกแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม Subscribe
กดไลค์
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
ดูแกด้วย
นะคะ นะคะ
นะคะ
น้องโฟร์โมส
อ้าว
เบิ่งอยู่นี่กล้องเบิ่งอยู่นี่เวลาเบิ่งนะเบิ่งตรงนี้เด้อ ให้มันเห็นนันโตเจ้าของนะ เอาดีๆเออ อย่าลืมกดไลค์ว่าก่อน อย่าลืมกดไลค์ ว่าดู อย่าลืมกดไลค์